กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง งานเข้าพระเอกซันหลังจากทำสิ่งนี้พี่น้อง เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง ที่ทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มีการเปิดโตสินค้าใหม่นั่นล่ะพี่น้อง ที่เปิดตัวกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทางแฟนคลับเนาะพี่น้อง FC ทางฝั่งบอสบิ๊กเนาะ ก็บอกว่าทำไมมาผลิตโรงงานเดียวกัน เอาสูตรเดียวกันกับทางผัวเก่าหรือเปล่า ประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง แล้วในส่วนของทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ ลั่นถึงเรื่องนี้ทันทีบอกว่า ทำไมไม่หาคู่คิดที่ดีกว่านี้ งานก็เลยเข้าพระเอกซันทันทีพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าทางพระเอกซันบ่มีหัวการตลาดว่าซั่นว่า บ่มีอิหยังที่แบบว่าพาทางแพรวพราวนี่เฮ็ดแล้วก็สร้างเงินได้คือทางผู้ใหญ่บ้านดอก ประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็ตำหนิพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าไม่มีความขยันให้เห็นเลยว่าซั่นว่า เวลาแพรวพราวพูดอะไรแล้วไม่ใส่ใจ เหมือนนางพยายามอยู่ฝ่ายเดียวว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าทางแพรวพราวแบกสุดๆเลยว่าซั่นว่า คิดเบิ่งแล้วก็ตะเหลือโตนนางอยู่เด้เนาะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่านางต้องเสียใจที่ทิ้งพ่อของลูก ทำให้พ่อของลูกหลุดมือว่าซั่นว่า เพราะว่าคนที่เคยคิด เคยพา เคยเฮ็ด เคยสร้างนำกันมา คือทางผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นว่าพี่น้อง ถ้าผู้ใหม่เบิ่งแล้วบ่เป็นตาพาเฮ็ดพามีพาสร้างดอกว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายท่านล่ะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่า ทางนี้ไม่ได้ชอบนางนะว่าซั่นว่า เพราะไม่ฟังหมอลำ แต่เราว่าแพรวพราวไม่จำเป็นต้องจิ้นกับใครว่าซั่นว่าพี่น้อง นางเก่งด้วยตัวเอง ความสามารถมี พรสวรรค์มี ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ไม่ต้องจิ้น ดูจากแววตาแพรวพราว ก็ไม่ได้สดใสเหมือนกำลังหลงทางว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้ก็เลยว่า เราว่าถ้าไม่จิ้นกับใครนางจะดูสวยดูแพงกว่านี้มาก เพราะแพรวพราวเก่งอยู่แล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าให้ทำงานโฟกัสแต่เรื่องลูกก่อน อนาคตบ่แน่นอน เดี๋ยวมีคนเข้ามา คนดีๆเข้ามาเองว่าซั่นว่า แต่อันนี้เหมือนพยายามจิ้นอยู่คนเดียวว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้เป็นความเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทาง FC เพิ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางท่านก็บอกว่า อยู่กับลูกกับทีมงานจะดูดีขึ้นเยอะว่าซั่นว่า ช่วงนี้หลงคารมลิเก หยอดคำหวานเป็นหลักว่าซั่นว่าพี่น้อง ลิเกรู้ทางก็เอาใจใหญ่ว่าซั่นว่า ส่วนฝั่งทาง FC บอสบิ๊กเนาะพี่น้องก็บอกว่า ก็ยังว่าผัวเก่าพารวยเบิ่งโลด ผัวย่างออกมาปีเดียวเจริญไปถึงไหนแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง งานก็เลยเข้าพระเอกซันทันทีเนาะพี่น้องเนาะ จากทางที่ชาวเน็ตได้พูดถึงนะพี่น้องเนาะ ว่าในส่วนของทางพระเอกซันนี่ เป็นตาพาแพรวพราวรวยไปหน้าบ่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในทางกลับกันพี่น้อง ในส่วนของ FC ของทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็บอกว่า บ่จำเป็นต้องว่าแต่ผัวเก่าพารวยดอก แพรวพราวอยู่คนเดียว แม่นบ่มีผัวคนนั้น บ่มีทางอดีต เขาก็รวยอยู่แล้วว่าซั่นว่า เขาเป็นหมอลำชื่อดังขนาดนี้ จำเป็นหยังต้องให้ตั้งแต่คนนั้นพารวยว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็พูดถึงพระเอกซันไว้แบบนี้พี่น้อง บอกว่า นี่ล่ะเขาเอิ้นคู่สร้างคู่สม คู่บุญ คู่บารมีว่าซั่นว่า ของเก่าเขาบ่สนใจดอกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า